กำลังคุยอยู่
ครับก็รอให้บรรดา นะครับแฟนคลับนะครับได้นับจตุปัจจัย นะครับที่เราได้ทำบุญในวันนี้นะครับให้เสร็จสิ้น ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญน้องณภัทรหรือน้องกันอินใจเอื้อ นะครับมากล่าวขอบคุณพี่น้องบรรดาแฟนคลับนะครับด้วยตัวของท่านเอง นะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเมื่อกล่าวเสร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปหมู่นะครับบนศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับน้องณภัทรอินใจเอื้อนะครับได้แจ้งความจำนงมานะครับ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนะครับเรานับเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเรารับพรพระ นะครับพระคุณเจ้าจะให้พรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากพระคุณเจ้าให้พรเสร็จ นะครับเราก็จะให้น้องณภัทรหรือน้องกันใจเอื้อ นะครับได้มากล่าวขอบคุณพี่น้องบรรดาแฟนคลับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ นะครับและหลังจากนั้นก็จะบันทึกภาพ นะครับเป็นภาพหมู่ร่วมกันนะครับหลังจากบันทึกภาพหมู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านนะครับลงสู่ด้านล่างที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับเพื่อร่วมรับประทานอาหาร ครับสำหรับอาหารวันนี้นะครับก็เป็นอาหารไทยๆ นะครับเป็นอาหารที่นะครับเป็นฝีมือของพี่น้องเราชาวบ้านท่าคอยนะครับทั้งสองฝั่งริมน้ำนะครับเป็นอาหารที่รับประทานกันแบบง่ายๆนะครับตามภาษาท้องถิ่น ของเมืองสุพรรณบุรี
เราไม่ได้ถ่ายรูป เขารู้จักกันเราไม่รู้จัก
อ่าระหว่างที่กำลังนับปัจจัยกันอยู่นะ ก็สำหรับแฟนคลับของน้องกันนะ ก็ไม่ได้พบกันหนึ่งปีพอดี จำได้สงกรานต์ปีที่แล้วมา แล้วก็มาสงกรานต์ปีนี้ก็หนึ่งปีนะที่ไม่ได้พบกันนะ ก็รู้สึกว่าทุกท่านสดใสขึ้นนะก็คือว่าเนี่ยแหละ เป็นผู้ที่มีบุญนะตามน้องนภัสตามน้องกันไปทั่วทำบุญนะ เอ่อ น้องกันเนี่ยเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีมาตลอดและทั้งครอบครัวก็ดีด้วยนะเอ่อหมอชำนาญเนี่ยอาจารย์ดีเจอาจารย์ วันนานะท่านก็เป็นคนดีทั้งบ้านเลยดีหมดเอางี้ดีกว่านะเป็นคนใจบุญใจกุศลนะก็ได้มาทำบุญที่วัดโพธารามนี้เป็นประจำอยู่นะ ก็อย่างอย่างก็มาทุกปีนะปีที่แล้วก็มาตอนสงกรานต์นะก็จำได้แต่ว่าเรามาปีนึงเราก็เห็นการแตก อะไรแปลกตาไปปีหนึ่งนะปีนี้เห็นอยู่นะคือศาลาอเนกประสงค์นะที่ หลวงพี่สร้างขึ้นนะร่วมกับกรรมการนะร่วมกันสร้างขึ้น ก็ว่าเราจะใช้งานประโยชน์ อย่างวันนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะยังไม่ทันพื้นเลยนะเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ตั้งโต๊ะอาหารให้พวกเราได้ทานอาหารกันอย่างสะดวกสบายมีร่มมีเงานะที่บอกบุญกันว่าเออทำพระบรมราชโกติที่นี่นะพระบรมราชติที่นี่นะ มาคราวหน้าก็คงจะเย็นฉ่ำชื่นใจนะไม่ต้องร้อนนะมีที่นั่งทานอาหารกันอย่างมีความสุข ศาลานี้ก็คืออเนกประสงค์นะเราก็จะใช้ในพิธีกรรมต่างๆนะ ก็ จะเป็นบุญใหญ่กับพวกเราด้วยที่ร่วมบุญกันเนื่องจากว่าที่ทำกระเบื้องนะเพราะว่าเออเอ่อเพราะว่าสถานที่นี้หลวงพี่ดูแล้วกว้างนะกว้างพอก็ บางครั้งจะใช้อบรมนะ อบรม ญาติโยมทั้งหลายที่จะมานั่งสมาธิอบรมนักเรียนนะ นักเรียนแถวนี้ก็มีก็มาปฏิบัติธรรมกันที่นี่นะต่อไปเมื่อข้างล่างกว้างขึ้นสะดวกขึ้นเด็กๆก็คงจะนั่งสมาธิได้แล้วก็วิ่งกันได้สะดวกขึ้น นะก็จะทำให้ได้คุณประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง และยังสามารถใช้ได้สารพัดนะใช้ได้สารพัดทีเดียวเพราะนั้นแบบว่าที่เห็นยังขรุขระอยู่เที่ยวหน้ามาจะเรียบร้อยนะเที่ยวหน้ามาจะดูดีเลยก็ด้วยปัจจัยที่พวกเราได้ร่วมบุญกันในวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุการซึ่งกันและกันนะ สาธุ นะ เอ่อนะก็มาสร้างบุญกันนะ คือมันต้องใช้ปัจจัยจำนวนมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะแล้วเราก็ร่วมบุญกันต่อไปนะ จนกว่ามันจะเสร็จนะจนกว่าจะเสร็จนะ ก็ถือว่าพวกเราที่เป็นแฟนคลับของน้องกันเนี่ยเป็นผู้มีบุญมาก ปีนี้มามากกว่าปีที่แล้ว ตอนนี้น้องกันเป็นดาราใหญ่ไปแล้วนะไม่ใช่ดาราตาธรรมดานะเออนะก็ถือว่า น้องพัดมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นนะ อ่าอีกหน่อยน้องนภัสคงจะมาสร้างบ้านแถวนี้นะ เห็นผมที่ผมทางไว้แล้วนะก็คงจะมาสร้างบ้านไว้ ก็ดีพวกเราทั้งหลายก็ วัดโพธารามนี้ก็ถือว่าเป็นวัดกันเองกับพวก แฟนคลับทั้งหลายนะพวกเรามาประจำกันอยู่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันตลอดนะ ก็สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นบุญกุศลพวกเราทั้งหลาย นะได้ฟังเพลงด้วยได้ทำบุญด้วยก็ไม่ธรรมดาวันนี้ได้หลายอย่าง เมื่อวานนี้ไปสระบุรีกันหรือเปล่า ไปนะนั่นแหละแฟนคลับที่แท้จริงนะ ก็ตามไปดูกัน ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดพวกเราก็ ไปพักผ่อนด้วยนะถ้า เห็น วัดไหนสมควรก็ทำบุญด้วยก็ดีนะ ทำบุญไปด้วยพักผ่อนไปด้วย